สวัสดีค่ะ โหรส่วนตัวค่ะ กลับมาพบกับคำพยากรณ์แบบสรุปเน้นๆ ของชาวราศีตุลประจำเดือนสิงหาคม ปี สองห้าหกหก กันค่ะ ผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึง สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกๆคนค่ะ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เดือนแห่งจะเฮงจะปังมากค่ะ จะมีโชคดี จะมีโชคใหญ่เข้ามา มีความสำเร็จนะคะ เรามาเริ่มกันที่การงานกันเลยค่ะ สำหรับชาวตุลในเดือนสิงหาคมนั้น จะมีดาวรวมกันอยู่สี่ดวงด้วยกันเลยนะคะ ที่ย้ายเข้ามาร่วมประชุมอยู่ในเรือนการงานค่ะ และเรือนลาภในเดือนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นดาวพระอังคารค่ะ ดาวการเงิน ดาวพระพุธค่ะ ดาวสุภาค่ะ ซึ่งเป็นดาวแห่งความสำเร็จและชื่อเสียงนะคะ พระอาทิตย์ค่ะ ดาวลาภ ดาวผลนะคะ และดาวพระศุกร์ค่ะ ซึ่งเป็นดาววาสนาของเจ้าชะตานั่นเองค่ะ นั่นจะหมายความว่าค่ะ เมื่อมีดาวเดินเข้ามาชุมนุมกันอยู่ในเรือนการงานค่ะ และเรือนราบนะคะ การงานก็จะมีความโชคดีในเรื่องของการหาโชคหาลาภหากินค่ะ รวมไปถึงการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเข้ามาร่วมด้วยนะคะ งานจะดีค่ะ งานจะปังมากๆนะคะ จะมีความโชคดีและมีความสำเร็จในเรื่องของการสร้างหลักปักฐานค่ะ ในเรื่องของการของงาน ในเรื่องของการหารายรับรายได้เข้ามาสู่ตัวคุณเองนะคะ ใครตกงานอยู่ หรือยังไม่มีงานทำไปสมัครงานเลยนะคะ เดี๋ยวจะมีเข้ามาแล้วค่ะ หลายคนมีโอกาสที่จะมีเข้ามาเยอะอยู่ทีเดียวนะคะ งานมีเข้ามาให้ได้เลือกค่ะ แต่อาจจะยังไม่ถูกอกถูกใจอยู่นะคะ เพราะดาววาสนาท่านเดินพักอยู่ในเรือนลาภค่ะ ไม่เชื่อหรอกนะคะว่าไม่มีอะไรทำจริงๆสำหรับชาวตุลค่ะ แต่ที่ยังลังเลอยู่ หรือยังมีการรออะไรอยู่ค่ะ สำหรับบางคนนะคะ ก็อาจจะยังไม่ได้พบงานที่ตัวเองถูกอกถูกใจค่ะ หรือยังดูๆอยู่ยังเลือกอยู่ประมาณนี้นะคะ เพราะดาววาสนาท่านพักองศาอยู่นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเลยสักไปปลายเดือนไปแล้วค่ะ ช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมไปแล้ว ดาววาสนาท่านจะถอยกลับไปเป็นราชาโชคอยู่ในเรือนการงานกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็จะมีโชคใหญ่เข้ามาค่ะ ดังคำที่ว่าราชาโชคโฉลกเฉลาค่ะ ผลบุญเก่าจะส่งให้เห็นเป็นสง่าค่ะ มีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชานะคะ ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็จะมีมาเองค่ะ โอกาสจะเข้ามาหาหน้าบ้านคุณเลยทีเดียวนะคะ ฉะนั้นค่ะ งานจะดีมากนะคะ จะเริ่มดีไปตั้งแต่ต้นเดือนเลยค่ะ หรือหากการงานที่ผ่านมานั้นมีเรื่องคาราคาซังมาค่ะ หรือมีปัญหาผูกพันกันมานะคะ พอเดือนสิงหาคมนะคะ ปัญหาเหล่านั้นค่ะ จะค่อยๆคลี่คลายลงไปด้วยตัวของมันเองค่ะ โดยเฉพาะเลยสักกลางๆเดือนไปแล้วนะคะ พระอาทิตย์นะคะ ดาวลาภท่านย้ายกลับเข้าไปเป็นเกษตราธิบดีในบ้านในเรือนของตัวเองแล้วค่ะ อยู่ในเรือนลาภมาอยู่กับดาวพระพุธค่ะ ดาวสุภานะคะ ก็ได้เป็นคู่มิตรคู่ปัญญาค่ะ คู่เจรจาเด่นดังนะคะ มีชื่อเสียงค่ะ การงานจะดีมาตั้งแต่ช่วงต้นๆเดือนเลยนะคะ ปรับตัวดีขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ เพียงแต่ว่าช่วงต้นๆเดือน อาจจะมีภาระหนี้สินที่ต้องได้เคลียร์ ได้จัดการ หรือต้องทำงานแข่งกับเวลาเยอะสักหน่อยนะคะ พอขยับเข้ามากลางๆเดือนไปแล้วค่ะ องศาดาวท่านนะคะ ขยับค่ะ เริ่มมีการโยกย้ายในเรื่องเนื้องานค่ะ จะราบรื่นขึ้นนะคะ ปัญหาที่เคยมีจะคลี่คลายไปค่ะ การพูดการเจรจาหรือการประสานงานอะไรก็ตามค่ะ จะมีความคล่องเป็นอย่างมากค่ะ การตกลงการดีลงานต่างๆเองค่ะ จะมีความสำเร็จ หัวหน้าเจ้านายเรียกหา หัวหน้าเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุนค่ะ คู่ค้าคู่สัญญาก็จะสนับสนุนด้านการงานเป็นอย่างดีนะคะ ดังนั้นนะคะ หากมีการติดต่อหรือการเจรจาอะไรก็ตามค่ะ หลังจากวันที่ สิบแปด เป็นต้นไปแล้วค่ะ จะมีความสำเร็จเป็นอย่างยิ่งนะคะ แต่ถ้าหากมีการเจรจาก่อนหน้านี้ก็ต้องดูให้ดีนะคะ ระมัดระวังให้มากๆค่ะ เพราะพระอาทิตย์ค่ะ ท่านยังไม่ได้ย้ายนะคะ พระอังคารยังไม่ได้ย้ายด้วยค่ะ ระมัดระวังจะเสียเปรียบค่ะ เสียโอกาสดีๆ ของตัวเองให้กับคนอื่นไปได้นะคะ ถ้าเป็นไปได้ให้พยายามเลื่อนนัดไปก่อนนะคะ ให้เลยสักประมาณวันที่ สิบแปด เป็นต้นไปถึงจะดีนะคะ แต่ถ้าเลื่อนไม่ได้จริงๆนี้นะคะ ขอให้รอบคอบให้มากๆค่ะ ให้ไต่ตองให้ดีนะคะ บางเรื่องถ้ากำหนดไม่ได้จริงๆ ก็ให้ดูภาพรวมๆเอาไว้ก่อนนะคะ ถ้าไม่เสียเปรียบค่ะยังได้อยู่นะคะ ถึงแม้จะไม่ได้เต็มที่ก็ตามนะคะ แต่ไม่ได้ขาดดุลขาดทุนอะไรอ่ะก็ตามค่ะ ให้รับเอาไว้ก่อนนะคะ ดีกว่าเสียโอกาสไปทั้งหมดเลยนะคะ เอาละค่ะ มาพูดถึงเรื่องของการงานอีกนิดนึงนะคะ จริงๆแล้วนะคะ ชาวตุลในเรื่องของการงานไม่ห่วงมากสักเท่าไหร่หรอกค่ะ เพราะตั้งแต่เมษายนมาแล้ว ดวงการงานดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ ความสำเร็จนะคะ ความโชคดีมีเข้ามาตลอดเลยค่ะ แต่อาจจะมีฝืดๆบ้าง ร้อนอกร้อนใจบ้าง ก็เป็นธรรมดาในเรื่องของการทำมาหากินนั่นแหละค่ะ ก็เป็นเรื่องปกติของมนุษย์นั่นนะคะ แต่สุดท้ายก็แก้ไขไปได้ผ่านไปได้อยู่ค่ะ ผ่านพ้นวิกฤตไปได้นะคะ ในเดือนสิงหาคมก็เช่นกันค่ะ โชคลาภและความสำเร็จจะมีเข้ามามากกว่าช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาด้วยซ้ำไปค่ะ โอกาสจะมาถึงหน้าบ้านของคุณเลยทีเดียวนะคะ แล้วเนื้องานจะราบรื่นมากกว่าช่วงเดือนที่ผ่านมาด้วยค่ะ ไม่ว่าจะหยิบจะจับหรือทำอะไรจะมีความสำเร็จขึ้นมาได้ง่ายนะคะ จะทำอะไรก็เป็นที่สนอกสนใจกับคนรอบๆข้างรอบๆตัวค่ะ งานอะไรที่กำลังทำอยู่จัดการอยู่ จะนำมาซึ่งชื่อเสียงค่ะ มาทั้งความโดดเด่นทางหน้าตาเครดิตทางสังคม ให้กับชาวตุลเป็นอย่างมากเลยนะคะ ใครคิดที่จะค้าขาย ไม่ว่าจะมีหน้าร้านหรือเอาไปขายตามโลกออนไลน์ก็ตามค่ะ จะมีลูกค้าตามมาสนับสนุนจนร่ำรวยไปเลยทีเดียวนะคะ โดยเฉพาะค้าขายหรือธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของของกิน ของใช้ของสวยๆงามๆ เสื้อผ้าเครื่องประดับต่างๆเหล่านี้นะคะ ตามความหมายของดาวพระศุกร์นั่นแหละค่ะ เหล่านี้ก็จะมีความเฮงความปังนะคะ ได้กำไรมีโชคมีลาภเข้ามาอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ ส่วนการเรียนการเขียนการอ่านนะคะ นักเรียนนักศึกษานั้นค่ะ ดาวการศึกษาย้ายเข้ามาเป็นราชาโชค อยู่กับดาวปุตตะค่ะ ก็เป็นคู่เปลี่ยนแปลงคู่พัฒนาการค่ะ ส่วนดาวเจ้าเรือนนะคะ มีทั้งดาวปุตตะและดาวการศึกษาค่ะ ท่านไปสัมพันธ์กันอยู่นะคะ ย้ายไปเป็นมหาจักรอยู่ในเรือนวินาศนะคะ คือมีความเหนื่อยความยากลำบากก่อนค่ะ ถึงจะได้ดีภายหลังนะคะ ดังนั้นการเรียนเขียนอ่านค่ะ จึงมีมุมของการพัฒนาตัวเองในช่วงนี้นะคะ ให้ขยันขยันเรียนค่ะ ขยันภาคเพียรศึกษานะคะ พัฒนาตัวเองพัฒนาศักยภาพของตัวเอง แบกเร่งรีบค่ะ ปรับตัวยกระดับขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ ถึงจะเหนื่อยหน่อยแต่ก็มีความสำเร็จนะคะ แต่ที่สำคัญนะคะไม่ได้ยากเกินไปนะคะ เพียงแต่ต้องเรียนรู้และรับข้อมูลใหม่ๆเข้ามาปรับตัวเท่านั้นเองค่ะ โน่นเลยค่ะ ปีหน้าการเรียนการศึกษานะคะ ถึงจะยากกันจริงๆค่ะ หรืออาจจะนับตั้งแต่ตุลาคมเป็นต้นไปเลยค่ะ ด้านความเหนื่อยยากก็เริ่มที่จะคืบคลานเข้ามาแล้วค่ะ ในเรื่องของการเรียนเขียนอ่านนะคะ ฉะนั้นช่วงนี้อย่าได้เล่นๆค่ะ จนเพลินลืมพัฒนาตัวเองละค่ะ เป็นช่วงสำคัญมากๆในการยกศักยภาพของตัวเองในการศึกษาตัวเองนะคะ เรามาต่อกันที่การเงินกันเลยค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินการทองนั้นได้บอกไปแล้วนะคะ ดาวการเงินกับดาวความรักนี้ท่านเป็นดาวดวงเดียวกันค่ะ สำหรับชาวตุลนะคะ ถ้าช่วงไหนความรักว้าวุ่นวุ่นวายนะคะ การเงินเองก็ผันผวนวุ่นวายด้วยเช่นกันค่ะ ในเดือนสิงหาคมนี้ก็เช่นกันนะคะ งานเงินการเรียนถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเกือบจะทั้งหมดเลยค่ะ แต่ด้านความรักความสัมพันธ์ยังว้าวุ่นวุ่นวายกันอยู่ค่ะ เลยส่งผลกระทบในเรื่องของการเงินลงไปในระดับหนึ่งนะคะ แต่ก็ไม่ได้ทั้งหมดหรอกนะคะ ความรักจะเพิ่มเติมในด้านของความรักอีกทีหนึ่งนะคะ เอาเป็นว่าถ้ามองในเรื่องของการเงินนะคะ ถ้าดาวการเงินครึ่งเดือนแรกนี้นะคะ อยู่ในเรือนลาภก็จริงอยู่ค่ะ คือหยิบจับทำอะไรก็หาเงินหารายได้ได้ง่ายค่ะ หาเงินได้คล่องอยู่นะคะ แต่ถึงอย่างไรค่ะ การงานที่ทำอยู่อาจจะยังใช้ความพยายาม ความทุ่มเทอยู่นะคะ และที่สำคัญดาวการเงิน ท่านก็ยังอยู่ในเรือนคู่ศัตรูค่ะ เป็นน้ำในเรือนไฟค่ะ หามาได้เท่าไหร่ก็หมดค่ะ มีเข้ามาเท่าไหร่ก็ออกไปเท่านั้นนะคะ รายรับรายได้หาได้ดีก็จริงอยู่ค่ะ แต่รายจ่ายเองก็เยอะพอๆกันนะคะ แล้วพอขยับเข้ามาช่วงเลยกลางๆเดือนไปแล้วนะคะ การเงินการทองจะมีความรู้สึกว่าควบคุมได้ดีขึ้นมากค่ะ คอนโทรลได้มากขึ้นแล้วนะคะ มีเงินมีทองมีโชคมีลาภมีรายรับรายได้ที่ไหลเข้ามาคล่องตัวมากกว่าช่วงต้นๆเดือนค่ะ ตามความเพียรที่ตัวเองหามาได้ด้วยนะคะ และเนื้องานราบรื่นมากกว่าช่วงต้นๆเดือนด้วยนะคะ ถึงแม้ดาวการเงินนะคะ ก็ไปเป็นมหาจักรอยู่ที่เรือนวินาศนะคะ รายจ่ายไปกับสังคม รายจ่ายไปกับการกินการเที่ยวค่ะ และความต้องการของตัวเองยังมีนะคะ ในลักษณะมือเติบและใจใหญ่อยู่นะคะ ถือว่าต้องอดทนอดออมค่ะ ต้องยอมฝืนทนนะคะ ต่อความอยากของตัวเองด้วยนะคะ จึงจะมั่งมีขึ้นมาได้ค่ะ หรือไม่นะคะ อย่างนั้นนะคะ แบ่งเงินไปทำบุญบ้างก็จะเป็นการดีนะคะ และบุญที่ว่านี้นะคะ ไม่ใช่ทำแค่ที่วัดอย่างเดียวค่ะ หรือไปทำที่มูลนิธิอย่างเดียวนะคะ ให้ทำบุญกับคุณพ่อคุณแม่กับคนในบ้านค่ะ ท่านที่เคยเลี้ยงดูเรามานี่แหละค่ะ มีพระคุณกับเรามานี้นะคะ คือบุญใหญ่เลยทีเดียวนะคะ แทนที่จะซื้อของใช้สนองความอยากสนองตัณหาของตัวเอง ให้ลองเอาเงินส่วนนี้ไปช่วยเหลือ ไปดูแลท่านเหล่านั้นก่อนค่ะไปดูแลไป support ค่ะ ให้เขากินดีอยู่ดีนะคะ ได้ดีแล้วอย่าลืมหลังค่ะ เพราะเวลาคุณลำบากเขาเหล่านั้นจะคอยช่วยเหลือคุณตลอดนั่นละค่ะ และเรื่องของครอบครัวเรื่องของคนในบ้าน ความรักความสัมพันธ์กับคนรักคู่รักเองก็ตามนะคะ ดาวพฤหัสท่านมาเลงตัวก็จริงอยู่ค่ะ แต่พระราหูท่านยังเบียดบังเป็นพินทุบาทร่วมด้วยเช่นกันค่ะ ต้องบอกว่าฟ้ายังไม่โปร่งใสนะคะ ยังมืดมนอยู่ ให้รอสักเดือนตุลาคมไปแล้วค่ะ พระราหูท่านถึงจะย้ายออกค่ะ ถึงจะเรียกได้ว่าดีกันจริงๆนะคะ หากความสัมพันธ์อะไรก็ตามค่ะ ช่วงนี้นะคะ หากมันมีปัญหาให้ค่อยๆประคับประคองกันไปก่อนค่ะ อย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรนะคะ ที่มีความสำคัญค่ะ หรือมีความเสี่ยงมากๆในช่วงนี้ในตอนนี้นะคะ อดทนให้มากเลยค่ะ อย่างน้อยก็ให้ผ่านสักเดือนตุลาคมไปก่อนนะคะ และสิงหาคมนั้นนะคะ หลายคนก็อาจจะได้ลาภค่ะ จากการเป็นตัวแทนนายหน้าขายบ้านขายรถนะคะ และพวกอสังหาริมทรัพย์ทรัพย์สินที่เป็นชิ้นใหญ่ๆโตๆค่ะ และได้เงินก้อนเข้ามาในช่วงปลายเดือนด้วยนะคะ และหากได้เงินมาแล้วค่ะ พยายามเอาไปลงทุนกับทรัพย์สินใหญ่ๆของตัวเองค่ะ อย่างเช่นทำบ้านต่อเติมอาคารเหล่านี้ละค่ะ ถึงจะเป็นการเสียเงินออกไป แต่ก็ไม่ได้เสียเปล่านะคะ ได้ใช้ประโยชน์อยู่ค่ะ นานด้วยนะคะ ดีกว่าเอาเงินไปใช้กับความอยากของตัวเองค่ะ หรือใช้จ่ายคล่องมือใช้สบายใจพวกนี้จะเป็นศูนย์เปล่าไปซะมากกว่านะคะ เรามาต่อกันที่ความรักกันเลยค่ะ ส่วนประเด็นความรักความใคร่ในเดือนนี้นะคะ อย่างที่ได้บอกไปบ้างแล้วนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีความวุ่นวาย มีความจุกจิกกันอยู่ในระดับหนึ่งนะคะ ทั้งพระราหูก็เล็งมาที่ตัวค่ะ ส่วนดาวพระศุกร์ดาวแห่งกิเลสกำหนัดนะคะ ก็เจอดาวพระเสาร์ค่ะ ซึ่งเป็นคู่เสี้ยนหนามนี้เล็งใส่กันอีกค่ะ เรื่องงอนเรื่องง้อ ฟอร์มจัดค่ะ หรือมีโลกหลายใบนี้นะคะยังเป็นประเด็นหลักๆนะคะ ประเด็นสำคัญสำคัญที่ต้องถกเถียงกันอยู่กับชาวตุลนะคะ คนที่มีคู่แล้วค่ะ ช่วงนี้ก็จุกจิกใจค่ะ มีปัญหาคุยกันได้ยากค่ะ บางคู่ผิดใจกันจนความสัมพันธ์ห่างเหินขึ้นมานะคะ แล้วพอคุณเงียบๆไปแล้วนะคะ เขาก็จะกลับมาค่ะ สร้างปมสร้างประเด็นต่อขึ้นมาอีกครั้งนะคะ แต่จริงๆก็ต้องบอกว่าเขาก็แคร์คุณนั่นแหละค่ะที่ต้องประชดประชันแบบนั้น เพราะว่าเขาแสดงไม่ค่อยเก่งค่ะ เขาแสดงความรู้สึกออกมาไม่ค่อยเก่งเท่านั้นเองนะคะ ส่วนคนที่มีทางเลือกหรือมีตัวเลือกหลายคนหลายทางนะคะ คนเก่าก็ตามตื้อขอคืนนะคะ แต่ใจคุณนะคะอาจจะเฉยเมยไปแล้วล่ะค่ะ เพราะตัวคุณคิดว่าคนใหม่ที่จะมีเข้ามานะคะ หรือทางเลือกใหม่ดีกว่าค่ะ คือเรื่องของชีวิตคู่นี้นะคะ อยากจะให้ใจเย็นๆสักนิดนึงค่ะ อย่างที่ได้บอกไปนั่นแหละค่ะ ใกล้จะผ่านแล้วนะคะ เดือนตุลาคมนี้จะได้รู้แล้วล่ะค่ะ ใครหมูใครจ๋านะคะ ให้ประคับประคองกันไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรที่สำคัญสำคัญค่ะ เพราะบางทีสิ่งที่คุณเห็นอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดก็ได้นะคะ อีกอย่างค่ะ คนโสดนะคะ ถ้ามีคนเข้ามาก็ให้คุยกันไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรที่สำคัญสำคัญ ให้ประคับประคองให้ผ่านตุลาคมแล้ว ถึงจะถือว่าผ่านโปรแล้วค่ะ อยู่ในเกณฑ์ที่เป็นเนื้อคู่ได้แล้วนะคะ มาต่อกันที่สุขภาพกันเลยค่ะ ส่วนด้านสุขภาพในเดือนสิงหาคมของชาวตุลนั้นนะคะ สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงดีอยู่นะคะ ไม่มีอะไรที่ต้องเป็นห่วงหรอกค่ะ จะไปห่วงกับคนใกล้ตัว คุณสามีคุณภรรยา พ่อแม่ญาติโกโหติกานั่นแหละค่ะ เสียมากกว่านะคะ จะได้ไปหาท่านถามไถ่ค่ะ สารทุกข์สุขดิบท่านเหล่านั้นอยู่นะคะ ดูแลและใส่ใจท่านหน่อยนะคะ โทรหาถามข่าว เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายอะไรหรือเปล่า ดูแลกันและกันดีๆนะคะ อีกเรื่องค่ะ ดูแลสุขภาพด้านจิตใจให้ดีด้วยนะคะ งานเยอะงานหนัก จะหักโหมงานกับงานมากจนเกินไปนะคะ พักผ่อนน้อย เครียดกับงานอยู่บ้าง ดูแลตัวเองดีๆด้วยค่ะ ฮีทใจตัวเองนะคะ หาพลังงานด้านบวกๆเข้ามาให้เยอะค่ะ เติมพลังให้ตัวเองเพื่อสู้กับงานนะคะ อุบัติเหตุไม่มีเกณฑ์อะไรค่ะ มาสรุปประเด็นกันค่ะ ชาวตุลคะ การงานการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นะคะ งานมีความราบรื่นดีค่ะ การประสานงานคล่องตัวดีนะคะ ส่วนความรักประคับประคองไปให้ได้นะคะ ให้ผ่านไปตุลาคมแล้วจะดีค่ะ เอ่อ อย่าลืมนะคะ ทำบุญเสริมดวง ให้ในเรื่องของการงานให้ยิ่งขยับตัวดีขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ ยิ่งทำบุญเยอะ งานก็ยิ่งขยับตัวดีขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ขอให้โชคดีมีชัยทุกคนค่ะ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ลอตเตอรี่ซื้อได้นะคะ เอาพอหอมปากหอมคอนะคะ อย่าซื้อจนหมดตัวนะคะ รางวัลที่หนึ่งนะคะ คือความฝันของทุกคนนั่นแหละค่ะ คือเป้าหมายของทุกคนเลยนะคะ สู้ๆนะคะ นั่นคือความฝันของเรานะคะ ที่จะลุกไปทำงานแต่ละวันค่ะ ลุยเลยนะคะ เอาให้รวยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกๆคนค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ และทั้งหมดนะคะ ก็คือของชาวราศีตุล ที่ช่องโหรส่วนตัวได้หยิบยกประเด็นขึ้นมาเพื่อเตือนให้ระมัดระวังและก็วางแผนกันล่วงหน้าค่ะ ขอให้ผู้ฟังมีความสุขค่ะ สมปรารถนาทุกประการ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้โควิดก็ยังอยู่ค่ะ ยังไงก็อยากจะเตือนออกไปข้างนอกก็ปิดแมสดีๆด้วยนะคะ เป็นห่วงค่ะ ไหนจะฝนตกก็ต้องดูแลสุขภาพร่างกายด้วยค่ะ เดี๋ยวจะเป็นไข้เป็นหวัดได้นะคะ เป็นห่วงจริงๆนะคะ โหรส่วนตัวจากคุณความสุขค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปกันค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วก็บ๊ายบายค่ะทุกๆคน แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ